สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนู fish ปาปิยอสกับซอสฮอลแลนเดสนะครับ อะไรก็ตามที่เขียนว่าเป็นปาปิยอสเนี่ยฮะ คือการอบในเตาอบโดยห่อด้วยกระดาษไขนะครับ ก็จะมาแต่งปลากันก่อนนะครับ แต่จริงๆเราจะใช้ทั้ง fillet หรือว่าทั้ง ใส่ไปทั้งชิ้นใหญ่ๆเลยก็ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้เพื่อให้แต่งจานและเข้ากับอาหารเรียกน้ำย่อยนะฮะ โอเคฮะ หลังจากเราได้ปลาสองชิ้นที่สวยงามอย่างนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะ ห่อด้วยกระดาษไขเนี่ยนะครับ นี่ฮะ ก็ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะทาด้วยเนยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ทาที่ขอบก่อนนะฮะเนย เพราะว่าเวลาเราห่อเนี่ยเราจะใช้เนยเป็นเหมือนกาวนะครับ เพื่อเอาไว้เชื่อม เชื่อมติด นะครับ และจะช่วยทำให้ปลาของเรานะมีกลิ่นที่หอมมากเลยนะ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เราก็ทาตรงกลางนิดหน่อยนะฮะ ผมจะวางด้วยเลมอนนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้มะนาวก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นผักหรืออะไรอย่างอื่นก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยโรสแมรี่หน่อยนะ เพื่อที่ปลาเราจะได้มีกลิ่น หอมนะ จะปรุงรสปลาด้วยเกลือพริกไทยกันครับ โอเคฮะ เราก็จะมาห่อปลากันนะครับ ห่อเนี่ยครับ ประมาณนี้นะฮะ ปิดให้สนิทนะครับ หลังจากนั้นเราเองก็จะลงไปด้านใต้นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ นะฮะใส่ถาดเข้าเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ว่าน่าจะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะ ไม่เกินนี้ฮะ ก็เดี๋ยวระหว่างรอเราจะมาทำซอสฮอลแลนเดสกันนะครับ ก็กรองไข่แดงนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด อ่าอย่าให้เดือดครับ ขออภัยฮะ อย่าให้เดือด แต่ว่าให้มีฟองประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มจากตีไข่แดงก่อนนะครับ นี่ฮะ นี่นะฮะ ตีไข่แดงเสร็จผมเองก็จะไปวางไว้ข้างบนเลยนะฮะ นะครับ นะพอไข่แดงเริ่มเดือดๆประมาณนี้นะฮะ จะค่อยๆทยอยใส่เนยนะครับ เนยนี่ผมเอาไปละลายกับ ไมโครเวฟนะครับ ใช้เนยละลายนะฮะ ค่อยๆเทนะฮะ อย่าใส่ทั้งหมดนะครับ ค่อยๆใส่ทีละนิดเดียวก่อนนะครับ นะครับ เมนก็จะลดไฟหน่อยนะฮะ สิ่งที่สำคัญคือต้องคอยคุมไฟให้ดีๆนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายอย่างนี้ดีกว่านะครับเนี่ยฮะ จะได้เห็นสองด้านเลยครับ เผื่อผมจังหวะผมเอาลงมานะฮะ โอเคครับ เราก็จะใส่เนยเพิ่มเทียหน่อยนึงนะฮะ อย่าใส่เทียเยอะเกินนะครับ ต้องคุมไฟให้ดีๆฮะสำหรับซอสซอสฮอลันเดสนะฮะ โอเคฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ครับ ผมเองก็จะปิดไฟแล้วนะ ก็เนี่ยฮะ ซอสฮอลันเดสที่ดีเนี่ย เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะ ไม่เหลวจนเกินไปนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ จะเห็นว่า ผมทำให้ดูนะ เห็นไหมฮะ เกาะติดข้างหลัง ข้างหลังช้อนเลยฮะ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ไม่หนืดจนเกินไปนะครับ เนี่ยฮะ หลังจากนี้เราก็ชิมรสชาติแล้วก็ปรุงรสครับ ก็จะใส่เกลือฮะ น้ำมะนาว มะนาวนะฮะ ถ้าไม่มีใช้น้ำส้มสายชูแทนได้ครับ สำหรับปรุงรสชาติเราจะทำทีหลังสุดเลยนะครับ ฮะ ปลาเรา อันนี้ผมอบที่ประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า จะได้ที่หรือยัง อ่า เนี่ยฮะ ถือว่ากำลังสุกกำลังดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าเราดูยังไงว่าสุกกำลังดีนะฮะ อ่า นี่ฮะ ก็หลังจากที่ผมเทออกมาแล้วนะครับ วิธีการดูว่าปลาสุกกำลังดีนี่คือเป็นยังไงนะฮะ คือดูที่ตรงกลางนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ คือไม่ขาวจนเกินไปนะครับ อาจจะมีแบบอมเล็กๆเป็นขาวแบบขาวอ่อนๆอย่างเงี้ยฮะ คือสุกกำลังดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีสีแดงแซมมาหน่อยเงี้ยแสดงว่ายังไม่สุกนะครับ
Cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris. Take a swim in salty water, drinking stars and holy sun. And then we cross America.
มาดูกันนะครับว่าเนื้อข้างในจะชุ่มฉ่ำหรือเปล่านะฮะ นี่นะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับ ซอสฮอลแลนเดสจะให้ความหวานมันนะฮะ
Looking back about twenty years.